The Voice All Stars สัปดาห์ที่ 5 ของ Blind Auditions กับผู้เข้าแข่งขันที่โค้ชตั้งตารอคอยที่สุด
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ ก็คิดว่ามีสักคนเข้าใจ
นี่เป็นทรงที่เขาทำตัวไม่ถูกเขาจะปีน อ้าวเดี๋ยวโตเอาพังไอ้วะ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้
รอมา9 ปีอ่ะคือผมมีปุ่มบล็อกนะแต่ผมเลือกไม่ใช้เพราะผมอยากจะชนะใจด้วยตัวผมเองเท่านั้นชนะใจคุณ
ว้ายพระเอก
ผมเคยมีปุ่มบล็อกถ้ามันมีอีก4ปุ่มผมก็จะใช้กับคุณทั้งหมดก็ถ้านั่นขุนแผนผมก็จะขุนช้างผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มา
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ
กูว่าถ้าเปรียบเลยจริงๆคือขุนแผนคือนั่งข้างมึง กูเนี่ยม้านิลมังกรแน่ๆ
ทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาทางช่องวัน 31